สวัสดีครับสำหรับคนที่ ต้องการสีดินนะครับ โดยไม่ต้องร่อนนะครับ เพราะว่า
นี่จะเป็นการใส่ดินนะ
อันนี้จะเป็นสูตรที่เรา
มาให้หมดก่อนอืม
ผสมดินผสมแกบ เหมือนการทำก้อนทั่วไปเสร็จนะครับแล้วก็ผสมให้เหลวนิดนึง แล้วก็นำมาใส่กระบะนะครับก็โดยการใช้ดินสิบสามถังนะครับ
จะเป็นการใช้สีฝุ่นนะ
แล้วก็สีฝุ่นหนึ่งกิโล
ลงไปแล้วก็ดินผสมน้ำ
แล้วก็คนให้เข้ากันผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็นำไปฉาบเลยนะครับ แต่ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเติมสีพร้อมฉาบเสร็จภายในครั้งเดียวเลย โดยที่เราจะไม่ต้องมาทำการล่อนสีล่อนแป้งมันอีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่
นิดหนึ่งวะนะ
เนื้อผิวในการฉาบรอบนี้นะครับ จะไม่ละเอียดเหมือนที่ผมเคยทำนะครับโดยการล่อนสีล่อนทราย
โอเคพอ
ผสมสีฉาบ
เดี๋ยวนะ
เป็นสีอีกหนึ่งรอบนะครับมันจะต่างกันนะครับแต่ว่า ก็จะมีความหยาบเพียงเล็กน้อยนะครับ
อ่า
แต่มันจะเป็นการลดขั้นตอนในการ
นั่นแหละอืม อ่ะคราวนี้เรา
ที่เราจะทำ
โกยมาทางนี้อ่ะโกยไปทางนี้ให้สลับกันอ่าเอาเอานี่ผสมก่อน
สีอีกในรูปแบบเดิมนะครับก็ อันนี้ก็เป็นการ
อ่า ให้น้ำมันหายก่อนอืม
ทดลองนะครับแล้วก็ออกมาก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับเจ้าบ้านพอใจในการที่จะ กำแพง ละเอียดประมาณนี้ก็ เราสามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ แล้วก็ลดขั้นตอนในการ ร่อนสีดิน ร่อนทรายนะครับ ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ ยึดติดอะไรมากมายนะครับก็ใช้วิธีนี้ก็จะรวดเร็วมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สีดินนะครับก็ เป็นสีฝุ่นธรรมดานะครับ โดยที่การผสมเนี่ยเราต้องผสมในอัตราส่วนก็คือโดยประมาณนะครับก็ใช้ประมาณสิบสามถังกับ สีดินหนึ่งกิโลนะครับแล้วก็พอผสมให้เข้ากันแล้วเราก็จำสูตรเอาไว้นะครับว่าสีดินเราจะเข้มประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะนำไปใช้เราก็จดไว้แต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้สีดินของเราเนี่ย
อ่าลากให้ถึงขอบพื้นอ่ะ
อ่ามันจะมี จืดไปหรือสดจนเกินไปนะครับก็ ทดลองดูครับ อยากได้สีไหนก็ไปซื้อสีฝุ่นนั้นมานะครับแล้วก็ทำการทดลอง ให้ได้สีที่ต้องการก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทำเยอะๆก็ได้ครับผมอันนี้เป็นการทดลองทำครั้งแรกนะครับ แล้วก็ออกมาโอเคครับผม ลดขั้นตอนไปเยอะ อันนี้ก็ถ่ายเก็บไว้นานแล้วครับ แต่ว่า ยังไม่ได้ลงนะครับ ยังมีอีกเยอะครับผม แต่ว่า วันนี้จะมาให้เห็นการผสมสีที่ รวดเร็ว แล้วก็ ใช้ได้จริงนะครับ สีบ้านเราก็จะออกมาประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ ก็ใช้ตัวนี้เสร็จเรียบร้อย อ่า พอเราฉาบถึงขั้นตอนนี้นะครับ พอฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ เราจะต้อง นำล็อกซอยมาพ่นนะครับ ซึ่งต่างจากคลิปทั่วไปที่ผม ครับไอ้ที่ที่ผมแนะนำนะครับว่าการใช้ร่อน แป้งมันร่อนดินอะไรนะครับ นั่นอีกต่างหากนะครับ แต่จุดนี้พอเราทำการฉาบเรียบร้อยนะครับ ดินก็ยังคงสภาพดินเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังมีฝุ่นเหมือนเดิมนะครับ เราจะต้อง ฉาบเสร็จให้เรียบร้อยปล่อยให้แห้งสนิทนะครับ แล้วใช้ล็อกซอยพ่นก็จะจบขั้นตอนเลยครับ ทีนี้ดินไร้ฝุ่น ดินไม่ละลายน้ำ แข็งแรงจบครับผม อันนี้จะเป็นการฉาบภายในบ้านนะครับ อ พอได้รูปแบบนี้เราเราจะไม่ต้องทำงานหลายขั้นตอนนะครับ สำหรับ กำแพงดินที่ไม่ต้องการเรียบเนียนจนเกินไปนะครับ แต่ว่า ก็ได้ในปริมาณหนึ่งครับผม แต่ก็ โอเคครับผม สำหรับสูตรนี้ เป็นการทำงานง่ายขึ้นครับ ก็ ดูนะครับการฉาบนะครับ ก็เราจะเอาเรียบเนียนขนาดไหนเราก็ ขึ้นให้ได้นะครับ แล้วก็ฉาบให้ละเอียดมันก็จะเนียนเหมือนปกตินั่นแหละครับ แต่มันจะ น้อยกว่าการร่อนสีนิดเดียวแค่นั้นครับผม โอเค วันนี้ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ รอบด้านที่ฉาบเสร็จแล้วก็จะมีขรุขระเล็กๆน้อยๆก็โอเคครับ ชาวบ้านโอเคเราก็โอเคครับผม สวัสดีครับ